คนบอกว่าเมืองไทยเมื่อเกิดวิกฤตเนี่ย มีแนวโน้มจะเป็นชาตินิยมเพิ่มมากขึ้น คือไม่ใช่เปิดไปเลยไร้พรมแดนก็ชาตินิยมไปเลยอะไรก็ต้องไทยช่วยไทยซื้อของไทย เที่ยวไทยอยู่ไทย เพราะฉะนั้นในที่สุดแล้วอุดมการณ์ชาตินิยมอาจจะเกิดขึ้นอาจารย์นิธิมองอย่างไร
ผมผมไม่ไม่ไม่เชื่อนะผมคิดว่าเรื่องชาตินิยมหรือกระแสชาตินิยมเวลานี้เนี่ยเป็นกโลบายของรัฐ นะในการที่ไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไรนะ
ใช่แล้ว เป็นกโลบาย
เป็นกโลบายของรัฐเท่านั้นเองผมว่าไม่ในกระแสสังคมจริงๆมันปลุกไม่ขึ้นในเรื่องนี้นะแต่ใช้เป็นกโลบายในการที่เรื่องไทยช่วยไทยบ้างอะไรบ้าง
อืม
อาจารย์ช่วยขยายความให้ผมนิดนึงได้ไหมว่ากโลบายกับนโยบายต่างกันยังไง
ร้อยแปด กโลบายก็คือนโยบายนี่อย่างน้อยสุดอาจารย์เล็งเล็งผลข้างหน้านะฮะว่าในระยะยาวอาจารย์อยากให้เกิด
อ่าเปล่าผมอยากจะให้เคลียร์นิดนึง
กขคง กโลบายนี่ผมคิดว่าเป็นการปัสสาวะพ้นหน้าไปวันๆเท่านั้นเอง
ว่าบางเอิญผมติดอยู่กับไอ้คำว่าอุบายในสอง
อืม
กลอุบายกลอุบายกับนโยบาย
คำ
แล้วแล้วไม่ใช่กุศโลบายด้วยเหรอครับ
มั้งรวมกันแล้วกลายเป็นกโลบาย
ไม่ใช่ครับ
กุศโลบายคือ
ไม่ใช่ฮะ
อุบายบน
อุบาย
อุบายที่
นโยบาย
อันเป็นกุศล
ดีฮะ ฮะ
อ๋อนี่เป็นกโลบายอ๋อที่เราได้ยินว่าเป็นกุศโลบายอาจารย์เทียนชัยมองไงตรงนี้
ผมว่าเป็นกโลบาย
คือกระแสชาตินิยมของสังคมไทยเนี่ยมันไม่ต่อเนื่อง นะฮะมันมีระยะประวัติศาสตร์มันขึ้นมาแต่ละช่วงแต่ละช่วงถามว่าช่วงนี้จะขึ้นไหมนะที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นด้วยอาจารย์นิธิคือขึ้นมาในลักษณะที่รัฐะเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์นะแล้วก็อ้างความชอบธรรมให้กับตัวเองในการที่บอกว่าตัวเองจะแก้ปัญหา
อืม
นะของของเศรษฐกิจโดยระดมอะไรระดมเออความความร่วมมือของประชาชนเข้ามาทำให้ประชาชนรู้สึกว่าตัวเองนี่ก็ได้มีส่วนเข้ามาแก้ไขปัญหาของชาติ นะฮะอันนี้เป็นปัญหาเหมือนกันอยู่คือบางทีมันเป็นการปรับเปลี่ยนไอ้ไอ้สิ่งที่รัฐควรจะทำจริงๆจังๆถึงถึงที่สุดแล้วนี่คือประชาชนจะกระโดดออกมากับกระแสมากจนเกินไปนี่ก็ก็เป็นสิ่งอันตรายเหมือนกันเพราะประชาชนเมื่อกระโดดเข้ามาแล้วเขารู้สึกมีส่วนร่วมมากขึ้นเนี่ยบางครั้งประชาชนก็อาจจะไม่หยุดเพียงเท่านั้น
อืมครับ
นะฮะการเคลื่อนไหวอาจจะต่อเนื่อง
ผมผมไม่ค่อยแน่ใจว่าอันตรายหรือเปล่าในเมืองไทยนะเหตุผลเพราะว่า
ชาตินิยมมันจะเกิดขึ้นมาเนี่ยผู้นำมันต้องแข็ง แข็งมากกว่านี้
ผมรู้สึกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับอีกหลายประเทศเนี่ยคำว่าชาติของไทยเราเนี่ยเราแยกมันออกไปจากประชาชน ผมคิดว่าที่ไหนๆในโลกนี้พูดถึงชาติก็คือพูดถึงประชาชนในฐานะนามธรรม
อืม
นั่นเองนะแต่ของเรารู้สึกมันไม่ปนกันนะคล้ายๆชาติก็มีอันหนึ่งก็มีประชาชนอยู่ในชาตินั้นอีกทีหนึ่งแทนที่มันจะเป็นอันหนึ่ง
ประชาชนงาน ตกลงชาติเป็นของใคร
ของใครก็แล้วแต่ว่าเวลาอาจารย์พูดถึงเรื่อง
ถ้างั้น
nation concept ของ nation เนี่ยที่ไหนแล้วถ้าสรุปง่ายๆมันก็คือหมายถึงว่าประชาชนทั้งหมด
เปล่าแต่ถ้าแยกเนี่ยมันสะท้อนว่าเขาคิดว่าชาตินั้นเป็นของใคร ไม่ใช่ของประชาชนนะของใคร
ผมก็ไม่ทราบว่าของใครเหมือนกันนะฮะ
เอ่อ ผมคิดว่าความรู้สึกชาตินิยมนั้นนะมันเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ เอ่อมันมีความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์ต่อข้างนอก ถ้าถามว่าขณะนี้ใครชาตินิยมที่สุด ผมก็จะตอบว่าบรรดานายทุนทั้งหลาย เพราะว่าเวลานี้เขาเป็นปฏิปักษ์ต่อเป็นด่านหน้าที่ต้องเผชิญกับต่างชาติ
ชาตินิยมกับเพื่อน อืม
นะฮะเขาจะชาตินิยมกับเพื่อนที่ผมคุยกันเนี่ยนะคนอื่นก็ชาตินิยมแฟชั่นอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ถ้าเผื่อจากก้นบึ้งของหัวใจแล้ว นะฮะ ผมคิดว่านายทุนเนี่ยรู้สึกแรงที่สุด
เพราะสูญเสีย
เพราะเขารู้สึก ว่ากำลังถูกกลั่นแกล้งโดยตรงหรือว่าเขาอาจจะอ่านอ่านตีความว่าอย่างนั้น
อ๋อตอนนี้เจ้าสัวจะเป็นชาตินิยมมากที่สุดอาจารย์กำลังจะว่าอย่างนั้นนะครับ
อันนั้นอาจารย์พูดเองนะฮะแต่ว่าก็ไม่เพี้ยนนัก
<laughs> ไม่เพี้ยนนะ
ไม่เพี้ยนนัก
อาจารย์สุนันท์ไม่ใช่
เดี๋ยวแต่แต่ขอขอเพิ่มเติมนะฮะที่อาจารย์นิธิบอกว่า
ครับ
ประเทศอื่นๆที่ชาติกับประชาชนนี่เหมือนกันอย่าลืมนะครับประเทศอื่นเกือบทั้งทั่วโลกเนี่ยเคยเป็นอาณานิคมมา เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของกระบวนการกู้ชาตินั้น
อืม
ก็จะต้อง identify ชาติกับประชาชนให้เหมือนกันของเรามันไม่มีอันนั้นไม่ได้ผ่านอันนั้น
ครับ
ไอ้ความรู้สึกระหว่างชาติกับประชาชนจึงไม่มี
เมื่อกี้อาจารย์สุวินัยจะพูดว่า
คือ ผมไม่คิดว่าไอ้กระแสชาตินิยมมันจะประสบความสำเร็จนะทั้งที่รัฐนี่คงพยายามทำ
เพราะอะไร
ถ้าที่ที่ผมเห็นเนี่ยออกมาในแง่ของแบบเสรีชนมากกว่าแต่มีความหมายในเชิงสองใน ในหนึ่งคือแบบตัวใครตัวมันนะฮะอย่างผมดู ที่เห็นคือ อาการคลั่งหวยใต้ดิน
อืม
ที่มีแทงติดต่อกันสิบเอ็ดงวดอะไรแบบนี้มาเนี่ยมันเป็นกระแสที่ผมคิดว่าอุ้ยกลับมาแบบนี้แล้วเหรอคือยุคก่อนฟองสบู่นี่คือ คือคนกลับทางนี้เพราะว่าคนก็อยากจะปลดหนี้
อืม
ในในระดับเฉพาะตัวโดยไม่สนใจว่าประเทศเป็นยังไงก็ขอให้ตัวรอดได้ก่อนไม่ใช่เป็นการของการกู้ชาติที่คนจะมารวมตัวกันเพราะผมเห็นได้ ในเกาหลีก็ดีญี่ปุ่นก็ดีพอช่วงฟองสบู่แตกเนี่ยคน discuss กันเรื่องมากวิเคราะห์สาเหตุกันอย่างจริงจังไม่ใช่เฉพาะ
อืม
แค่ปัญญาชนไม่กี่คนอย่างพวกเราที่มานั่งกันตรงนี้หรอกฮะถกเถียงกันเป็นเขาเรียกเป็นอะไรฮะ national agenda หรือเป็นหัวข้อระดับชาติแต่ผมว่าสิ่งนี้ไม่เกิด ขึ้นอย่างแท้จริงในประเทศไทยแต่นะฮะแต่นะฮะผมคิดว่าสังคมสามารถเรียกร้องให้รัฐปฏิรูปได้คือที่ผ่านมาเนี่ยคือวิกฤตนี้ทำให้เราสามารถผ่านปฏิรูปการเมืองได้อย่างน้อยเราก็ได้รัฐธรรมนูญใหม่ใช่ไหมฮะ
ในประเทศไทย
งั้นหัวข้อต่อไปคือเราต้องปฏิรูปสังคมให้เข้มแข็งกว่านี้เพื่อจะได้ฝ่า วิกฤตต่อไป